จะได้รับชม ราคาก็จะถูก นะครับ แล้วเหล็กที่ของเรารับมาส่วนมากก็จะเป็น เหล็กกล้าที่เป็นเหล็กของต่างประเทศนะครับ ซึ่งประเทศไทย ผลิตเหล็กกล้าไม่ได้นะครับเนาะก็เรานำเข้า
และที่ชุมชนบ้านร่องฟองก็มีสินค้าโอท็อปที่สำคัญของชุมชนอยู่มากมายหลายอย่าง เช่น อุปกรณ์การเกษตรผลิตจากเหล็ก อย่างเช่น เคียว จอบ
เหล็กนี่มันก็มีสองประเภทแบบที่นายก
งานค้า ครับ
พี่บรรจงพี่บรรจงนี่
เพื่อว่า
คือจริงๆมาก็บอกแล้วกระทรวงอุตสาหกรรมเราไม่ได้ดูแค่โรงงานเราทำ
ทุกกลุ่มอาชีพ
ทุกกลุ่มค่ะแล้วก็ทีนี้ของแพร่เนี่ยแต่ละกลุ่มอาชีพเขาก็มีศักยภาพของเขาอยู่แล้ว
นะ ครับครับ
มีลูกค้านะคะมีฝีมือที่สำคัญที่สุดก็คือเรามาช่วยเหลือว่ามันมีโอกาสช่องทางอะไรได้บ้าง วันนี้หลักๆน่าจะเป็นงานของทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมแล้วก็ ทางกรมส่งเสริมเองที่เราเรียกสั้นๆว่าดีพร้อมเนี่ยค่ะเรามีศูนย์อยู่ที่เชียงใหม่นะคะที่ดูแลมาจนถึงจังหวัดแพร่ด้วยเราก็มาดูว่าช่องทางเนี่ยสามารถเพิ่มช่องทางในการขายให้เขาได้หรือเปล่าผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เนี่ยสามารถ
แต่
ทำให้มันดูทันสมัยขึ้นได้ไหมแล้วก็ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายตรงไหนได้บ้าง
ต้นทุนของเขานี่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมจะหาแนวทางยังไงฮะคือก็เมื่อกี้เห็นชัดเจนว่าเขามีต้นทุนที่สูงขึ้นมาแล้วก็การแข่งขันเนี่ยก็สูงมากเนี่ย
ใช่
แนวทางนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่นี่หรือตรงนี้จะทำยังไงให้กับกลุ่มอาชีพ
คือจริงๆตามนโยบายรัฐบาลเหมือนที่ท่านนายกบอกแหละลดรายจ่ายเพิ่มรายได้กระจายโอกาสใช่ไหมคะคืออย่างของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกับทางกลุ่มเมื่อเช้าที่เราไปมาพวกกลุ่มเหล็กหรือว่าแผ่นผ้าเนี่ยเราต้องมาคุยกันก่อนว่าแต่ละปีเนี่ยเราใช้ปริมาณ อย่างเหล็กเนี่ยเหล็กนำเข้าที่ต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่แล้วก็ไปดูว่าผู้ประกอบการค้าเหล็กในเมืองไทยเนี่ยเรามีอยู่กี่เจ้าที่มันมีต้นทุนเหล็กที่เขาต้องใช้อาจจะต้องคุยกันระหว่างคนนำเข้ากับทางกลุ่มเนี่ยค่ะเอามาคุยกันเพราะว่าตอนนี้ มันมีปัจจัยภายนอกด้วยนะคะไม่ใช่แค่มาเจอกันแค่ผู้ประกอบการแต่เงินทุนหมุนเวียนก็ต้องใช้แล้วก็มี SME D Bank มาคือวันนี้ยกกันมาทั้งกระทรวงค่ะก็หวังว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับกลุ่มอาชีพต่างๆของจังหวัดแพร่
ก็แสดงว่ากลุ่มอาชีพต่างๆนี่ก็ผู้ว่าก็คงไม่โดดเดี่ยวที่จะต้องช่วยก็กระทรวงก็จะมาช่วยใช่ไหมฮะ
จริงๆหลักๆแล้ววันนี้เนี่ยผู้ว่าเนี่ยท่านต้องดูแลคนในจังหวัดอยู่แล้วนะคะงบประมาณที่มีอยู่เนี่ยเราอาจจะมาช่วยสนับสนุนและส่งเสริมช่องทางตรงไหนที่มันทำได้มากขึ้นมากกว่าค่ะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับท่านรัฐมนตรี
ค่ะ